ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เดอะแจ๊สนะคะ เอฟ ซี นี่ เดอะแจ๊ส ลาดพร้าวนะคะ จะพาไปนั่งกินอะไรเย็นๆอยู่ในนี้ก่อน ตอนนี้ก็มาตรงนี้นะคะ ชวนหลานชายมาหลานชายก็บอกมานำแล้ว เอ็ม เค นี่ จะมากิน เอ็ม เค ก็หลานชายก็บอกมากินน้ำดอก บอกยากยากเลย เอฟ ซี ตอนนี้คนยังไม่เยอะ ได้ของกินเยอะแยะเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะ ไปโลตัสมา ซื้อของไปให้หลานชายด้วยนี่ ของมักเพิ่น ซื้อของไปให้หลานชายชวนเพิ่นบนเพิ่นมามา ชวนเขาเขาไม่มาด้วยเนาะ ยายก็ได้ส้มได้อะไร ได้ส้มได้สลัด เดี๋ยวจะไปทำกิน เดี๋ยวจะไปกินตรงนี้ก่อนนะ เอ็ม เค ก่อน ชวนหลานมาหลานก็ไม่มา จะไปกินอะไรก่อนเนาะตอนนี้อืม ไปกินอะไรก่อนดี เอฟ ซี นี่ นั่งดูน้ำพุก่อนเด้อตอนนี้ก็ร้อนร้อน แต่งหน้าลืมอะไรรู้ไหม แต่งหน้าลืม ทาแก้ม เอฟ ซี ลืมทาแก้ม รถไปเยอะนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปข้างใน พาไปหาอะไรกินนะคะ เอฟ ซี ของกินเยอะ เพราะว่ายายมาที่นี่บ่อยที่สุดก็คือเดอะแจ๊สนะคะ เดินเดินไปนิดหนึ่งก็จะเป็นร้านขนมหวานนะคะกินของคาวเสร็จแล้วค่อยเป็นร้านขนมหวาน ถ้าเขาเปิดเพลงยายก็ไม่ได้ถ่ายนะ ยายก็น่าจะไม่ได้ถ่าย น่าจะไม่ได้ไลฟ์ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลฟ์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่เดอะแจ๊สจ้า เดินไปนิดหน่อยก็เป็น อ่าโลตัสนะคะ ข้างในก็จะมีหลายร้านนะคะ แต่ก่อนมันจะมี ร้านอะไรนะร้านไหนปลาแซลมอนอ่ะเดี๋ยวเขาย้ายไปไหนยายก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาย้ายหนีไปแล้วอ่ะ เขาย้ายไปไหนยายก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกไว้ มันเป็นร้านอื่นมาขายแทนแล้ว มันเป็นบุฟเฟ่ปลาแซลมอนแต่ก่อนยายมากินนะคะ โอ้ยกเป็นกี่ชุดก็ได้นะคะเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ สงสัยเพราะเพราะว่าคนมากินเยอะหรือเปล่าเจ๊งไปไหนก็ไม่รู้ไม่ไม่มีแล้ว มันอยู่ข้างในนู้น ตอนนี้มันเป็นร้านเอ่อ ร้านคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนอะอะไรนี่แหละ มันไม่ใช่ชาบูมันไม่ใช่อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูหลายๆที่ เสื้อมีแต่สวยๆตัวละสองร้อยบาท ไปใส่อะไรกันมันตัวเล็กกระติ๊บเดียว ตรงนี้มันมีร้านอาหารกล่องด้วย เอ่อแล้วแต่เราจะสั่งแบบไหนนะคะพี่ อ๋อ มันเปลี่ยนเป็นร้านอันนี้แล้วค่ะ เป็นร้านพิซซ่า แต่ก่อนมันไม่ใช่ร้านพิซซ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในท็อปแล้วนะคะ มาดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ จะมาดูปลาแซลมอน เพราะว่าที่นี่ก็มีปลาแซลมอนเหมือนกันนะคะที่ยายเคยมา เพราะว่าที่นี่เคยเคยมาซื้อปลาแซลมอนที่เขา หั่นสวยๆโอ้มีผลไม้น่ากินมาก แต่ยายก็ซื้อผลไม้มาแล้ว กินเพียบ หลานชายชอบกินเบคอนที หลานยายชอบกินเบคอน ตอนนี้ก็มาซื้อได้ ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ได้แล้วนะคะ ออกมาข้างนอกโอ้โหเสื้อผ้าสวย ยายก็ไม่รู้จะซื้อแบบไหนใส่ นะคะ เอฟ ซี ส่วนหลานชายมาหลานชายก็บอกมานำ เดอะแจ๊สนะคะตอนนี้พามาเดินเดอะแจ๊ส โอ้ร้านนี้อยู่เห็นเปล่านะเด็ก โอ้นี่นี่ แต่ร้านเล็กๆแต่น่ามากนะคะ เอฟ ซี ร้านนี้ยายก็เข้าบ่อยแล้วในร้านนี้ บางคนก็ไม่กินแบบนี้เนาะ มันแล้วแต่ว่าใครอยากกินอาหารอะไร นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่อาหารญี่ปุ่นนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีทุกคนเด้อนี่ ยายก็กินบ่อยแล้วนี่ยายก็ไม่อยากกิน โอเคนะ ตอนนี้อยู่เดอะแจ๊สนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปลารอรถกลับบ้าน ตอนเย็นยายจะมากินทุเรียน จะไป จะไปบ้านก่อน ตอนเย็นจะมากินทุเรียน รอรถ รถยังไม่มานะคะ รอรถอยู่เดอะแจ๊สนะคะ เอฟ ซี นะคะตอนนี้ อ๋อ ว่าจะเดินไปร้านขนมหวานก็หิ้วของพลุงพลัง ยายก็เลยไม่อยากไป ก็จะไปร้านขนมหวาน ถ้าเราไม่นั่งเราซื้อไปกินที่บ้านก็ได้ แต่ว่าขี้เกียจหิ้ว นั่งกินมันอร่อยกว่า รถก็ยังไม่มานะคะตอนนี้ เดินไปก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วย